ภัยจากการนอนดึก ทราบหรือไม่ว่าการนอนดึกมักมีผลเสียต่างๆมากมาย จนบางครั้งก็ชอบปล่อยปละละเลยทำกิจกรรมยามกลางคืนและพักผ่อนไม่เพียงพอ โดยการนอนดึกมักพบในเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ และวัยชรา จากการนอนดึกมักจะพบผลเสียดังนี้ ยิ่งดึกยิ่งหิว เพราะการนอนดึกจะทำให้เกิดฮอร์โมนที่มีชื่อว่าเกรลิน และจะถูกหลั่งออกมาและส่งผลให้เกิดอาการหิวและอ้วนในที่สุด นอนดึกทำให้แก่ เพราะการนอนดึกจะผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนที่ยับยั้งคอลลาเจน ทำให้ผิวไม่สดใส และส่งผลให้แก่ในที่สุด นอนดึกทำให้สมองช้า เพราะจะทำให้กระบวนการคิดและการเรียนรู้ลดลง ทำให้คิดอะไรไม่ค่อยออก ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการเรียนและการทำงานช้าลง นอนดึกทำให้สุขภาพแย่ จากการวิจัยพบว่าการนอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานแย่ลง และอาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจล้มเหลว และความดันผิดปกติ ดังนั้นเด็กควรนอนอย่างต่ำ 10-11 ชั่วโมง วัยรุ่น 8-9 ชั่วโมง และผู้ใหญ่ 9-10 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ภัยจากการนอนดึกมาทำร้ายคนที่คุณรักหรือตัวคุณเอง คุณควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ